กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ น้องสาวโซ่จะพามาสรุปแนวทางลาวพัฒนาเนาะของงวดก่อนนะคะ เม็ดเดียวนะคะ สลบเงืดหลายนะคะ16นะคะมานะคะ16มาตัวกลับนะคะ94ก็เข้าตัวตรงนะคะ90ให้เด่น9แต่ว่าเจาะ0ไม่เข้าตารางเข้า3ตัวนะคะ ตารางเข้า4 9 0ตัดเป็น2ตัวบนล่างก็49แล้วก็90นะคะ ตารางของเราปังมากนะคะ เดี๋ยวให้ดู ตารางของน้องสาวโซ่ปังมากเลยนะคะ เข้า3ตัว2ตัวบนล่างจับชุดเวนมาปังมากนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเม็ดเดียวก่อนกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าช่วงนี้นะคะน้องสาวโซ่ก็ไม่ได้ขึ้นเวทีเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รอน้องสาวโซ่นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี7มี3มี9มี4มี0แล้วก็มี2นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้ลูดไปที่2นะคะ เด่น2เด่น2เด่น4แล้วก็เด่น6นะคะ เดี๋ยวเรามาลูด2กันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าก็จะมี2002นะคะ21ไม่มีเราไม่เอานะคะ มี23 32 24 42นะ แต่22เบิ้ลมีนะคะ 25มีนะคะ25 26มีนะคะ27ก็มีนะคะ7 28ก็มีนะแล้วก็29ก็มีนะคะตัดทิ้งไม่ได้เลยตัดทิ้งได้แค่21คู่เดียวเงินไหล แต่ว่าตัวที่น้องสาวโซ่สีแขวให้นะคะก็จะมีเบิ้ลเลย22นะคะ20นะคะ24 26แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้าย28นะคะ29ก็เด่นนะคะพี่น้องจ๋าเกินแล้วนะคะเงินหลายเกินแล้วนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมตัวเจาะกันนะคะพี่ๆแม่ๆค่ะ ทั้งหาวนอนทั้งอยากให้แนวทางนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี6มี2มี4 8 3 9นะคะ สำหรับเด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่2นะคะที่จริง4ก็ชอบนะ2กับ6นะคะ อย่าลืม2 6 9 2นะคะ9692นะคะ สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี20 02 23 32 24 42สำหรับเด่น6นะคะ ก็จะมี64 46 68 86นะคะ แล้วก็จะเป็น60นะคะลืม60 60 06นะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น 73 37 93 39 40 04 84 48นะคะ แล้วน้องสาวโซ่มีตัวแถมนะพี่ๆแม่ๆจ๋าแถม75นะคะ แล้วก็28คู่เดียว นะคะตัวแถม สำหรับกันเบิ้ลนะคะงวดนี้น่าจะมีเบิ้ลนะ มี22นะคะ มี44มี99แล้วก็55นะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะอย่าลืม94ตัวเก่าตัวเดิมเนาะ98 90นะคะ แล้วก็63โอ้ยลืมอีกคู่หนึ่งนะแถมอีกคู่หนึ่ง79แล้วกันนะคะ แถมอีกคู่หนึ่ง79ลืม79นะ72ปล่อยนะคะเอา79นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น2002นะคะ3993 4224 6446นะคะ แล้วก็จะเป็น4004 1 2 3 4 5ตกลงชอบ4หรือชอบ6นะคะแต่ในบ้านเดี๋ยวอาจจะเอาเด่น2กับเด่น4นะชอบ4นะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า